สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำวงกลมครอบสามเหลี่ยมนะครับ เราจะหาจุดศูนย์กลางก่อนเอ๊ะจะหาจุดศูนย์กลางวิธีนี้เราจะหาได้ไหม ทำแบบนี้คงจะยากนะครับคงจะหาขยับหาเจอว่าจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนวิธีการนะครับเราก็กางวงเวียนนะครับ ให้ได้ มากกว่าครึ่งหนึ่งของเส้นที่ยาวที่สุดนะครับ มานี้นะ ก็เหยียบกลางให้เลยครึ่งมากนะเดี๋ยวมันจะ กลางไปไกลเกิน ก็หลังจากนั้นเราก็ ตีวงเวียน ยาวเลยนะครับ อ่า ก็ ให้ได้สามจุดของ มุมของสามเหลี่ยมนะครับ ให้ได้ละสามจุดนะครับนี้มันก็จะตัดกันอยู่ ตามนี้นะครับมันก็จะมี เราก็จะ ลากจุดสองจุด ให้เป็นเส้นตรงมาตัดกัน ก็ จุดนี้นะครับ มา จุด อีกจุดหนึ่งที่มัน เป็นเส้นตัดนี่นะ จุดตัด นี้ ครับ ที่มาจุดนี้ลากมา จุดหนึ่งนะครับจุดนี้ครับ มาตัดของผมที่ไอ้พอตัดของวงเวียนเมื่อกี้นะครับจุดนี้เราก็จะได้จุดที่ตัดกันจุดนี้นั่นเองนะครับ วงไว้นี่ให้เห็นชัดว่านี่แหละจุดนี้แหละที่คือ เราจะใช้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมในการลาก วงกลมนี้ นะครับ ให้ ครอบ สามเหลี่ยมนี้นะครับโดยที่ สามเหลี่ยมที่ว่านี่นี่ต้องผ่าน จุดที่ มันจะต้องอยู่บนวงกลมครับ ยอดสามเหลี่ยมทั้งสามจุดนะ นั้นเราก็ เอากลางวงเวียนให้ได้เท่าๆกันครับ มันก็จะเท่าเท่าเองมันแหละแต่ว่าเรา เล็งๆหน่อยนะครับก่อนที่จะ ก็ประมาณนี้แหละครับวิธีการสร้าง ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ